สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนนะครับเราเจอกันทางหน้าจอช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภาสื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนครับเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 10:05 น.หลังจากจบข่าวต้นชั่วโมงนะครับอยู่กับผม Nunthakhom ประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับแล้วก็วันนี้อยู่กับนักวิเคราะห์กลยุทธ์ด้านการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดนะครับอาจารย์ปิงประกิตสิริวัฒนเกตุครับสวัสดีครับอาจารย์ปิงครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันในสัปดาห์นี้นะครับก็ชมสดผ่านช่อง 10 แล้วก็ทางเว็บไซต์ tpchannel.org รวมทั้งแอปพลิเคชัน TP Channel ด้วยนะครับความร้อนแรงของข่าวสารในสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการอภิปรายตามมาตรา 152 ของทางสภานะครับก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ติดตามดูเรื่องการอภิปรายครั้งนี้ ให้คะแนนเป็นยังไงบ้างถือว่า สมน้ำสมเนื้อไหมฮะเรื่องของความเข้มข้นเนื้อหาที่มีการอภิปรายครับ
โอ้โฮ ผมไม่เคยกินแกงจืดไหนจืดขนาดนี้มาก่อน
โอ้โห
<chuckles> จืดจืดจืดไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ
ขนาดนี้เลยนะฮะอาจารย์ โอ้ฮะ
ไม่มีอะไร
ก็เหมือนตอน
ครับ
อภิปรายงบที่อาจารย์บอก
ใช่คื
ก็ยัง
อเดี๋ยวเนี้ยมันกลายเป็นว่าเวลาเราดูการอภิปรายอะครับ
คาดหวังเข้มกว่านี้
มันเหมือนแบบ
ครับ
เขา เนื้อหาไม่ได้เป็นเนื้อหานำ แต่เป็น acting นำ
อืม อืม
ถูกไหมครับ พอไม่ได้เป็นเนื้อหานำ
ครับ
มันก็เลยไปดูโหนกระแสอะดูจะสนุกกว่า
ครับ
งงไหมครับ
อา
คือโหนกระแสดูจะมีเนื้อหาที่ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าพอเป็น acting เนี่ยเขาไปเน้นตรงนี้เสียเยอะอะมันเลยกลบอะไรที่มันจำเป็นไปทั้งหมด
อืม อืมครับ
เสียดายเสียดายแทน
ครับ ถือว่าเป็นการซ้อมแล้วกันนะครับอันนี้เป็นครั้งแรก
ครับ ครับ ครับ
ครั้งต่อไปอาจจะเข้มข้นมากขึ้นกว่านี้ถ้ามีการใช้งบแล้วอะไรแล้วครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า สภาเป็นเปรียบเสมือนแบบตัวแทนปากเสียงของประชาชน
ครับ
นะครับ ถ้ามัวแต่เน้นเรื่องของแสดงกันอย่างเงี้ย acting กันอย่างเงี้ย
อืม
ประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ครับ
นะครับ
ฮะแล้วก็นอกเหนือจากการอภิปรายตามมาตรา 152 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ
ครับ
เรื่องของราคาทองคำ
ครับ
ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะฮะ
ครับ
ทองรูปพรรณเนี่ยทะลุ 40,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ทองคำโลกเนี่ยขึ้นไปถึง 2,300 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์เลยเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดใหม่เลยใช่ไหมอาจารย์ตั้งแต่
ครับ ครับ
มีทองคำมาเนี่ยอันนี้ถือว่าแพงที่สุดแล้วหรือเปล่าครับในประวัติการณ์
ใช่ครับแพงที่สุดแล้ว เป็นประวัติการณ์นะ <chuckles> แพง
อืม ครับ
แพง แพงสุดๆนะยิ่งคิดออกมาเป็น
ครับ
ทองคำนะ ทองคำแท่งแล้วกันนะต่อน้ำหนักสัก
อืม
1 บาทไทยนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เป็นทองคำแท้
ครับ
100% ถูกไหมครับเราจะแค่ประมาณ
ครับ
90 กว่าๆนะครับ 98 97 98% เนี่ย
อืม
ก็ เกือบ 40,000 ถ้าเป็นรูปพรรณเนี่ยซัดเข้าไปเกิน 40,000 แล้ว
ครับ
สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์
เนี่ยฮะ
นะครับ
จากราคาทองเราจะเห็นว่าตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาก็เริ่มปรับขึ้น
ครับ
นะฮะมกราเนี่ยนะฮะทั้งเดือนขึ้นมา500
ครับ
กุมภา400พีคสุดมีนาคม
ครับ
3,950 เลยทีเดียว
ครับ
แล้วมาเมษาเนี่ยแค่5วันเนี่ยนะฮะขึ้นมา
ครับ
จนถึงที่เราทำรายการณตอนนี้นะครับ 1,150 ตั้งแต่มกราถึงตอนนี้พันขึ้นมารวมกันหมดเนี่ย 6,000 แล้วนะฮะ
ใช่
ถือว่ามาพีคช่วงนี้
ก็เกือบซัดเข้าไปประมาณสัก 15-16% นะ
ครับ
แค่ประมาณภายในเดือนกว่าๆประมาณ
ครับ
15% ได้เลย
ครับเดี๋ยวดูกราฟนิดนึงฮะเป็นกราฟสัญญาทองคำฟิวเจอร์นะฮะเป็นของ
นะครับ ครับ ครับ
ต่างประเทศนะครับรายปีจะเห็นว่าเหมือนตอนประมาณสักตุลาเนี่ยนะฮะเหมือนจะลงนะอาจารย์ตอนนั้นนี่โอ้โหแท่งแดงติดต่อกันเหมือนจะลงแล้ว
ใช่ ครับครับ
แต่สุดท้ายงัดกลับขึ้นมา
ครับ
แล้วมาขึ้นเห็นชัดๆเลยเนี่ยมีนาคมเนี่ยแหละที่ขึ้นสูงทีเดียวนะครับตรงนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจังหวะแรกตอนเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่งัดขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าบรรยากาศเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมันผ่อนคลายลง
ครับ อืมครับ
นะครับก่อนหน้านั้นมีความกังวลเรื่องของการที่เฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ย
ครับ
นะครับกังวลเรื่องของความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อจะกลับมานะครับตอนนั้นเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยอยู่ดีก็วิ่งขึ้นไปเกิน 4% ไป 4.5% จะวิ่งไป
อืม
5%
ครับ
นะครับความกลัวตรงนี้มันเกิดขึ้นก็เลยบีบทำให้เนี่ยทองคำปรับลดลง นะครับ
อืม
แต่พอเข้าสู่ช่วงปลาย ตุลาเนี่ยกระทรวงการคลังสหรัฐก็เล่นบทนะบทขี้โกงแล้วกันนะครับก็เปิดแผนในการกู้ยืมเงินนะครับในไตรมาส
ครับ อืม ครับ
4เนี่ยที่น้อยกว่าตลาดคาดนะครับแล้วก็
อืม
การประมูลนะฮะยอดเงินที่จะประมูล พันธบัตร10 ปีเนี่ยกดให้น้อยลงไปเน้นกู้ระยะสั้นแทน
ครับ
ตลาดก็เลยอ้าวอย่างนี้ bond yield ก็ไม่น่าจะ มี demand นะฮะไม่น่าจะมีขออภัยไม่น่าจะมีฝั่ง supply เนี่ยออกมาดึงแล้วทำให้ยิวมันขึ้นได้นะครับพอตลาดผ่อนคลายนั้นปุ๊บนะบวกกับเฟดช่วงนั้นมีประชุมเฟ
ครับ
ดก็มาตอกย้ำว่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเริ่มพิจารณาการลดดอกเบี้ยนะครับ
อา ครับ
เท่านั้นเองแหละทุกอย่างเกมพลิกเลยตลาดหุ้นสหรัฐทุกอย่างปรับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ตอนเดือนพฤศจิกายน อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนนะ
อืม ครับ
ส่วนปีนี้ที่อยู่ดีๆทองก็วิ่งขึ้นมาเนี่ยผมมองว่า ถ้าเอาปัจจัยเฉพาะตัวของทองเองเนี่ยเขาก็เริ่มมองกันที่อยู่ 2-3 เรื่อง
ครับ
นะครับเรื่องแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นนะครับเรื่องของการที่จีนเนี่ยมีการนำเข้าทองเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
อืมครับ
นะครับ ในช่วง2เดือนแรกของปีนี้นะครับจีนก็มีการนำเข้าทองเข้ามาอีกเนี่ยราวๆประมาณ 350 กว่าตัน
อืม
350 กว่าตันเนี่ยคิดขยายตัวเมื่อเทียบกับปีช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า
ครับ
50 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับธนาคารกลางจีนเนี่ย
มากทีเดียว ครับ
ซื้อทองเข้าพอร์ตเนี่ยต่อเนื่อง
อา
นะฮะเกือบปีนึงอ่ะทุกๆเดือนทุกๆเดือนทุกๆเดือน16 เดือนติดต่อกันนะครับจนตอนนี้ธนาคารกลางจีนเนี่ยถือทองไว้อยู่ในมือเนี่ยราวๆประมาณสัก72
ครับ
72 72ผมใช้คำว่าอะไรดี ประมาณ72 ล้าน
โอ้โฮ
72 ล้านทรอยออน
ครับ ครับ
72 ล้านทรอยออนเนี่ยคิดออกมาเป็นนึกภาพนะฮะ
ครับ
อยู่ที่ราวประมาณ140 กว่าล้าน
อืม
น้ำหนักอ่ะ
น้ำหนักนะครับ
คิดสมมติว่าเรามีทองสักเส้นหนึ่งเนี่ยหนัก1
ครับ ครับ
บาทเนี่ย
อา
จีนเนี่ยก็ตอนนี้ถือไว้อยู่ประมาณ140 ล้านเส้น
อื้อฮือเห็นภาพแบบนี้เห็นภาพครับ
งงไหม 140คิดออกมาเป็นตันก็ประมาณ 2,200 กว่าตัน
โอ้ครับ
คิดออกมาเป็นมูลค่าก็ลองคูณกันเข้าไปครับโอ้โหเยอะมากนะก็ประมาณ
ครับ เออ
600,000 กว่าล้าน 600,000 กว่าล้านเหรียญ
อื้อฮือ มหาศาล
มหาศาลนี่คือพอดี
ทำไมเขาถึงตุนทองเข้าไปเยอะขนาดนั้นครับ
เขาก็มองว่ามันดีกว่าถือดอลลาร์มันดีกว่าถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยจีนก็เทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างต่อเนื่องเมื่อก่อนเนี่ยถือครองมากกว่า1
อืม ครับ
ล้านล้านเหรียญนะ
ครับ
ทุกวันนี้น่าจะเหลือแค่ 700,000 มั้ง 700,000 800,000 คือขายตลอด
ครับ
สวนทางกับที่ซื้อทองอันนี้อันที่ 1อันที่2เนี่ยก็น่าจะมีประเด็นเรื่องของความกังวลเรื่องของ
อืม
geopolitics นะความขัดแย้งทางด้านการเมืองที่มันร้อนแรงมากตอนนี้ความขัดแย้งทางเชิงภูมิศาสตร์นะครับเช่น
ครับ
สงครามรัสเซียยูเครนที่ปะทุเฟสใหม่ เดือดมากยิ่งขึ้นนะฮะ ใช้ขีปนาวุธถล่มกันมากยิ่งขึ้นนะมีการระดมกำลังทหารกันเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เหตุผลอันที่3เลยเนี่ยเผอิญว่ามันมีความกังวลเรื่องของกระแสเงินเฟ้อจะกลับมาอีกแล้ว
อืมครับ
กระแสเงินเฟ้อจะกลับมาบวกกับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการกระตุ้นสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยให้ปรับเพิ่มขึ้นกันหมดเลย
อืม
นำโดยบิตคอยน์
ครับ
นะครับพอนำโดยบิตคอยน์ปุ๊บ อะไรก็ตามที่มันทดแทนเงินได้คือขึ้นหมด เพราะถ้าบิตคอยน์มาทองมามันกำลังเปรียบเสมือนว่าดอลลาร์กำลังอ่อนค่าลงดอลลาร์กำลังเสื่อมค่าแต่สังเกตนะฮะเมื่อดอลลาร์เทียบกับสกุลเงินอื่นเนี่ย
อืม ครับ อืม
ดอลลาร์กลับแข็งกว่า
ครับ
นั่นหมายความว่าเงินของทั้งโลกอ่ะมันกำลังเสื่อมลง
อืม
นะครับแล้วก็เหตุผลข้อสุดท้ายเลยเนี่ยที่ผมคิดว่า น่าสนใจก็คือปีนี้มันเป็นปีที่ ชัดเจนว่ากำลังการผลิตหรือการผลิตของโลกเนี่ยมันฟื้นตัว
ครับ
เราจะเห็นได้จาก global PMI เนี่ยมันขึ้นมาเกิน 50 แล้วก็มาตอกย้ำด้วย PMI ของจีนที่เกิน 50 การเกิน 50 แปลว่าขยายตัวนะ
ครับ
การขยายตัวหมายความว่าลงทุนเพิ่มจ้างงานเพิ่มตุนสต็อกเพิ่มนะครับจีนก็เกิน
อา
50 อเมริกาก็เกิน
ครับ
50 ฝั่งยุโรปกำลังจะฟื้นขึ้นมาเห็นไหมครับว่าเฮ้ยจากเดิมที่เราเคยกลัวว่าจะมีเศรษฐกิจถดถอย พวกภาคอุตสาหกรรมก็ชะลอการผลิต ตอนนี้ไม่กลัวนะฮะ
ครับ อา
มันกลับมาผลิตกันเต็มที่เลย
ครับ
พอผลิตกันเต็มที่มันก็นำมาซึ่งการต้องการ raw material
อืม
นะครับพวกวัตถุดิบ วัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตในอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องประกอบไปด้วยอะไร ก็บรรดาพวกโลหะมีค่า นะครับหรือพวก แร่ธาตุต่างๆนะถ้าอย่างในบ้านเราตอนนี้ก็แคดเมียม
อืมครับ
นะกำลังเป็นข่าวดังนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ต่างประเทศก็จะต้องการทองแดงนะครับนิกเกิลทองอะไรก็ว่ากันไป
อา
ซึ่งราคาพวกนี้ตอนนี้มันขึ้นมากันหมด มันก็สอดรับกับเรื่องของเงินเฟ้อทุกอย่าง
อืม อืม
นะครับมันก็เป็นเหตุผลหลาย ๆ อย่างมาประกอบรวมกันเนี่ย
ครับ
ทองมันก็เลยวิ่ง จริงๆเราไม่ใช่แค่ทองวิ่ง
ครับ
everything ตอนนี้ที่ไม่ใช่เงินเนี่ย
ครับ อะไรอีกบ้างครับอาจารย์
วิ่ง บิตคอยวิ่งใช่ไหมครับ
บิตคอยน์มันนำมาก่อนเลยครับ
บิตคอยวิ่งทองแดงก็วิ่ง
อ๋อ
ทองแดงวิ่งเงินตอนนี้ก็วิ่ง
ครับ อา
นะครับนอกจากนั้นถ้าไปดูพวกสินค้าเกษตรนะครับยางวิ่ง
ครับ อา
ข้าวยังวิ่งเลย
ยางก็มาโลละ90 แล้ว
ใช่ข้าววิ่งยางวิ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็
โกโก้ไหมครับอาจารย์
โกโก้
โกโก้
แล้วก็ coffee เมล็ด coffee ตอนนี้อะไรก็ตามอ่ะที่มันแบบเป็น
อืม ครับ
real อ่ะที่เราจับต้องได้อ่ะราคามันจะแพงขึ้นเมื่อเทียบกับมายาก็คือกระดาษ
ครับ อืม ครับ
ทุกอย่างมันจะแพงขึ้นอันนี้คือข้อเท็จจริงว่า
อืม
แปลว่าถ้าเกิดคุณจะมองว่า ใน long term แล้วในระยะยาวเนี่ย มันจะเป็นฟองสบู่ไหมมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยจริง
ครับ
ๆ แล้วไอ้คนที่จะต้องแตกจริงอ่ะคือไอ้เงินที่เราถืออยู่เนี่ยแหละไอ้กระดาษเนี่ยแหละ
อืมครับ เงินบาทเงินดอลลาร์อะไรเงี้ยมีโอกาส
ถูกต้องไอ้นี่แหละที่จะเป็นที่จะแตกมากกว่า
มากกว่า อา ครับแต่ถ้าไปกังวลว่าเนี่ยทองคำพุ่งมาขนาดนี้
เพราะว่า
ฟองสบู่ไหมจะมีปัญหาไหมคือคนก็จะคิดว่าพอทองขึ้นเยอะๆเนี่ยนะครับ
คิดว่าไม่ ครับ
เอ๊ะจะมีสงครามเกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับ
สงครามที่รุนแรงหรือว่าเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเกิดขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้ที่แบบชาวบ้านๆมองกันเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะไปเป็นแบบนั้นไหมอาจารย์
มันจะขึ้นแรงมากๆถ้ามันมีสถานการณ์พวกนั้น
ครับ
แต่ณปัจจุบันผมว่ามันไม่ได้ขึ้นแรงอะไรขนาดนั้น
อืม ครับ
คำว่าขึ้นแรงมากๆเช่น1เดือนเนี่ยภายในเดือนเดียวเนี่ย
ครับ
ทองคำพุ่งขึ้น 100%
อืม
100%
ครับ
หมายความว่าถ้าตอนนี้มันอยู่ที่ 40,000 เดือนหน้าสิ้นเดือนหน้ามันกลายเป็น 80,000 อย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องมี
อา อ๋อ
เข้าใจความหมายไหมครับมันคือเกิดสภาวะแบบตกใจ
ครับ อืม
สภาวะความกลัวเงินเฟ้อรุนแรงมันจะขึ้นขนาดนั้น
ครับ
แต่ณปัจจุบันผมว่ามันเป็นแค่การเคลื่อนไหวตามราคามันมีเรื่องของอารมณ์ของข่าวสารเก็งกำไร
อือฮึ
มันเป็นไปตามสภาวะภาพใหญ่ที่ควรจะเป็น
ครับ
ผมมองว่าทองอ่ะยังไม่ได้ถึงจุดว่าจะมีฟองสบู่หรอกเพียงแต่ว่าโอเคก็ต้องยอมรับว่ามันขึ้นมาเร็ว
อืม ครับ อืม
ขึ้นมา10กว่าเปอร์เซ็นต์ในเดือนเดียวมันเร็ว
ครับ
มันก็ต้องมีการชะลอความร้อนแรงอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
นะครับ
ครับนอกจากจีนเขาเป็นการซื้อตุนไว้แล้วเนี่ยธนาคารกลางของแต่ละประเทศเขาซื้อตามด้วยไหมครับ
ครับ ซื้อก่อนละนะมันจะจริงๆเราซื้อมาหลายปีแล้วอย่างเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะปีที่แล้วก็จัดทองหนักมาก
อืม ครับ ครับ ครับเห็นว่าติดอันดับด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ โอ้แบบโอ้โหเขาเก่งถูกนะธนาคารแห่งประเทศไทยเก่งมากนะตอนนี้ก็ต้องกำไรบานถ้านับที่
ครับ
Mark to market กันแล้วกำไรบานในแง่ของทั้งค่าเงินบาทแล้วก็ดอลลาร์
อืมครับทีนี้นะฮะหลายคนอยากรู้ครับว่า
นะครับ ครับ ครับ
ทองคำจะไปถึงไหน จะ 40,000 ไปแล้วเนี่ยจะไป 50,000 ไหมหรือ 60,000 ต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ครับอาจารย์
ครับ ครับ คือถ้าระยะสั้นเนี่ย น่าจะโดน
ครับ
โอกาสโดนเนี่ยมีสูง
อืม
นะครับก็คือหมายความว่ามันต้องเริ่มผ่อนคลายเริ่มย่อได้ละ
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าตอนนี้ หนึ่งเงินเฟ้อมันยังไม่ได้ตัวเลขมันยังไม่เป็นที่ประจักษ์ มันยังไม่ได้มา
ครับ
นะครับแต่ทองเนี่ยขึ้นนำไปแล้วนะครับพอเงินเฟ้อยังไม่ได้มาแต่ดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในระดับสูง ก็เลยกลายเป็นว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้โดนดึงลง อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงมันจะมีความสัมพันธ์ที่ตรงข้ามกับทองแต่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงปรับเพิ่มขึ้นทองก็จะถูกกดดันเพราะทองมันไม่มีดอกเบี้ยนี่
ครับ อืม อา
เข้าใจความหมายนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงมันเป็นบวกหมายความว่าคุณฝากเงินไว้ในแบงก์ก็ชนะเงินเฟ้อแล้ว
อืม
ทองคำซึ่งมันแพงแล้วเนี่ย
อา
ซึ่งมันแพงไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มกับการที่ลงทุนเข้าใจความหมายไหมครับ
ครับ
อารมณ์การเก็งกำไรมันจะไปได้ถึงจุดหนึ่งเท่านั้น
อืม
สักพักหนึ่งก็ต้อง take profit ออกมาก็ต้องมีการขายทำกำไรออกมา
ครับ
อันนี้ในแง่ระยะสั้นนะ
อา
เพราะฉะนั้นระยะสั้นตอนนี้
ระยะสั้นนี่ประมาณถือว่ากี่เดือนครับ
วันนี้เลย วันนี้ก็น่าจะต้องโดนแล้วก็ต้องนั่ง
<chuckles> ครับวันนี้เริ่ม
ใช่คือผมมองว่าถ้าเกิดอย่างทองคำในรูปของบาทไทยอ่ะ
อืม
39,000 40,000เนี่ยไม่น่าสนใจแต่ถ้า 36,000อ่ะน่าสน
อา
หรือต่ำกว่า 36,000อ่ะก็เก็บสะสมไป
ครับ ครับ
นะครับเวลาทองวิ่งขึ้นคุณไม่ต้องไปไล่
อืม
นะครับคุณแค่รอมันลงแล้วก็รอมันพักมันใช้เวลามันพักทีนึงเนี่ยโอ้โห รอซื้อตอนสักพักสักเดือน2เดือนเนี่ย
ครับ
มันจะได้ราคาที่ค่อนข้างดีกว่า
อ๋อมีเวลาให้ได้ซื้อตอนที่ย่อตัวลงมาตอนที่พักไม่ได้พักแค่วันสองวันแล้วไปใช่ไหมครับแต่มีเวลาเป็นเดือนให้ไปซื้อได้ครับ
ใช่ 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 ใช่แต่ถามว่าแล้วเราทำไมต้องซื้อ
อืม
เอาง่ายๆนะครับ
ครับ
20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับทอง 7,000 เองนะครับบาทหนึ่ง
อืม
คิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าทำไมต้องซื้อ
จาก 7,000มา40,000
20 ปีที่แล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไปดูอัตราผลตอบแทน
อา
ถ้าเฉลี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันมีอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยหมายความว่ามันจะขึ้นปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 7% แบบทบต้นนะ
อืม ครับ
ขึ้นแบบทบต้นเนี่ย 7% 7% 7% 7% ต่อปี
อืม
แต่ถ้ายิ่งเป็น20 ปีอ่ะอัตราผลตอบแทนกลับเป็น 9% ต่อปี
ครับ
ระยะยาวอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย เมื่อคิดเป็นพีเรียดระยะยาวจำนวนปีที่ระยะยาวที่มากกว่าเนี่ยกลับให้ผลตอบแทนที่มากกว่ามันกำลังสะท้อนแล้วว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะกับการออมเงิน
อามันไม่ได้เหมาะกับการลงทุนระยะสั้น ซื้อมาแล้วขายเก็งกำไรแบบนั้น
จริง การนั้นก็ทำจะทำก็ได้
แต่เหมาะกับซื้อเก็บไว้
แต่จริงๆแล้วว่ามันเหมาะสำหรับการออมเงินมากเพราะระยะยาว
อา
มันพิสูจน์แล้วว่า
ครับ
มันไปเรื่อยๆใช่มันจะไม่ได้กลับมาที่ข้างล่างมันอาจจะไม่ได้แบบมันอาจจะมีการลงบ้างปรับฐานบ้างแต่อย่างเก่งก็ 20% 30% แล้วมันก็จะกลับขึ้นไปอีก
มันไม่กลับมาจุดนั้นอีกแล้ว อา ครับ อืม ครับ อา
เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่มันมีตัวตน
ครับ ครับ
นะครับมันมีตัวตนนะครับมันไม่ง่ายที่คุณจะผลิตขึ้นมาได้ง่ายอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยทอง1ทรอยออนเนี่ย
อืม ครับ
ต้นทุนมันก็ปาไปแล้ว เกือบ1,000 เหรียญ
อืม
แต่มันต้องแยกตามภูมิประเทศนะครับถ้าเป็นอเมริกาพวกอเมริกาเหนือต้นทุนอาจจะต่ำหน่อย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นพวกแอฟริกาต้นทุนสูงแต่โดยเฉลี่ยทั้งโลกแล้วอยู่ที่มัน1,000
ครับ
1,100 เห็นไหมต้นทุนมันมีอยู่
อา
นะครับแล้วต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยทองมันจึงเหมาะกับการออมระยะยาวนะครับจริงๆแล้วอ่ะผมมีสูตรมันๆนะในการออม
ครับยังไงอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คุณ Nunthakhom ดื่มกาแฟไหม
ผมไม่ได้ดื่มเพราะว่า ไม่ไหวกับกาเฟอีนครับ <chuckles>
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะถามว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้เรามี
อาครับ
ความมั่งคั่งได้จะใช้ชีวิตหลังเกษียณผมก็
อา
ใช้เขาเรียกว่าเป็นสูตรเขาเรียกว่า Latte Factor
ครับ
Latte Factor คือเฮ้ยวันแต่ละวันอ่ะคุณดื่มกาแฟตีซะวันละ 100 วันละ 100เฉลี่ยกลมๆวันละ100 ง่ายๆเดือนนึงเนี่ยก็ 3,000 ปีนึงเนี่ยก็
ครับ เฉลี่ยกลมๆวันละ 100 ครับ อา
36,000
อืม
10 ปีเนี่ย
ครับ
360,000 บาท
โอ้โฮ อา
แต่ถ้าเกิดใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือ10 ปีที่ผ่านมานะถ้าเกิดคุณเอาไปซื้อทองทุกเดือน
ครับ อืมตั้งแต่10ปีที่แล้ว
ตั้งแต่10 ปีที่แล้วเนี่ย
เงินเนี่ยนะปีละ360,000เนี่ยนะครับครับ
ซื้อทองสมมติย้อนไป10 ปีที่แล้วนะคุณจะตอนนี้จะถือทองอยู่ทั้งหมด15
อา ครับ
บาท
อืม
15 บาทคุณคูณ 40,000 ดิ
โอ้โฮ
คือ
มั่งคั่ง
เงินคุณจะกลายเป็น 600,000 เฉยเลย
อืม
กะอีแค่กาแฟวันละแก้วอันนี้คือเปรียบเปยนะไม่ได้บอกว่าให้เลิกกินกาแฟแต่ผมก็บอกแค่คุณเก็บเงินวันละ 100อีก10
ครับ อืม
ปีข้างหน้าคุณจะมีเงิน 600,000 แล้วถ้าเกิดวันนี้คุณเก็บเงินไม่ได้วันละ100ล่ะคุณเก็บ 500ล่ะ
ครับ อา ครับ
คุณก็คูณไปสิ
โอ้โฮ
อีก10 ปีข้างหน้าคุณมีเงิน3 ล้านเฉยเลย
อา
แค่คุณประหยัด
ครับ
วันละ500 บาท
ครับเก็บ อาจจะเป็นเก็บเหรียญเก็บแบงก์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีสูตรเก็บกัน
อะไรเงี้ยเก็บแล้วทุกๆสิ้นเดือนคุณก็ไปซื้อทองเก็บไว้
อา โอ้นะครับอันนี้เป็นสูตรที่น่าสนใจ
อันนี้คำนวณให้นะครับ
ครับทีนี้ในส่วนของผู้ที่มีทองอยู่ล่ะครับอาจารย์
ครับ
ตอนเนี้ยมีอยู่อาจจะมากน้อยแล้วแต่แต่ละคนนะครับจะขายดีไหม
ครับ คือมันต้องแล้วแต่นโยบาย
หรือว่าจะเก็บไว้ก่อนครับ
ถ้านโยบายเนี่ยบางคนเพื่อเก็งกำไรขายเพื่อลงมาแล้วจะซื้อกลับเนี่ย
อืม ครับ
ใช่ไหมครับก็จะได้ส่วนต่างราคาเนี่ย
อา
ก็ตามสบาย
ครับ
นะครับจังหวะวันนี้น่าขายแล้ว
จะไปถึง50,000ไหมครับ
คงไม่ใช่เร็วๆนี้
อา
คือมันต้องลงก่อนนะครับผมว่าจากตอนนี้
อ๋อ
40,000 มันต้องลงมาสัก 36,000 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อา ครับ
นะครับยังมารายการนี้เรื่อยๆ คือมันขายไปก่อนมันมีเหตุผลของมันก็คืออย่างที่บอกเรื่องเรียวยิวมันยังไม่ได้โดนกดลงดอกเบี้ยมันยังสูงอยู่เลยแล้วสุดท้ายตอนนี้เขาจะกลัวกันแล้วว่าธนาคารกลางสหรัฐจะไม่ลดดอกเบี้ย
<chuckles> ครับ อืม อืม
แรงบีบมันจะเริ่มมีมากขึ้นนะครับทองคำก็จะถึงเวลาอันควรที่จะต้องถูก
ครับ
take profit บ้างหรือขายทำกำไรเพราะฉะนั้นระยะสั้นมันขึ้นอยู่กับว่านโยบายถ้านโยบายของเราเป็นสไตล์แบบเก็งกำไรอ่ะก็ขายไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นนโยบายของเราเป็นเพื่อการออม
อืม
นะครับเป็นเพื่อการออมเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องขายเพราะขายไปแล้วต้นทุนมันเปลี่ยนเราต้องไปหาซื้อที่ใหม่มันยาก
ครับ อา ไม่เหมือนหุ้นนะจาก 25 บาทขึ้นไป40
ไม่เหมือนหุ้นไม่เหมือนหุ้น
เดี๋ยวกลับมา 25 อีกรอบหนึ่งแต่อันนี้คือไม่กลับมาแล้ว
แค่คือ การออมก็คือการออมนะครับการออมก็คือการออมนะครับถ้าอ่อนตัวลงมาแล้วแค่รอซื้อสะสม
ครับ อา ครับ
นะครับแล้วไปลุ้นเอาอีกทีหนึ่งตอนเราวัยเกษียณถ้าเราต้องการใช้เงินเราก็ค่อยขายเพราะว่าทองมันเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง
อ๋อ อืม ครับ
คุณแปลงเป็นเงินเดินเข้าร้านทองก็ได้ละ
เมื่อไหร่ก็ได้ อา
นะครับ
ครับเหมาะกับให้ลูกให้หลาน
ใช่ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะต้องมาบ่นเสียดายอย่างเช่น
เป็นมรดก ครับ อืม
ขออ้างชื่อแล้วกันคุณกะละแมเนี่ย
ครับ อา
รู้จักคุณกะละแมไหมฮะเคยทำคอนเทนต์เนี่ยขายทอง
ครับดูครับ อืม
โอ้ได้ตังค์มาเยอะมากเลยช่วงนั้นทองก็ประมาณ 30,000 กว่า 30,000 เนี่ยเพิ่งมาแตะ
อืม
30,000
ครับ
สักพักหนึ่งทองมันขึ้นต่อเธอก็ออกมาบ่นเสียดายอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าจะเป็นถือระยะยาวถือเป็นการออม
<chuckles> อา ครับ
ผมว่าเน้นสะสม นะครับถ้ามันขึ้นมาเยอะก็ไม่ต้องไปซื้อ
ครับ
ก็รอมันลงมา
อา
ลงมาเราก็ทยอยซื้อไป
ครับนะฮะเอาละจากเรื่องของทองไปดูเรื่องของหุ้นกันบ้างนะครับอาจารย์ดัชนีตลาดหุ้นหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
SET Index ครับอันนี้เป็น Time Frame 15 นาทีข้อมูลวันที่ 5 เมษายน 10:30 น.แล้วก็ย้อนหลัง 5 วันทำการนะครับ
ครับ
จะเห็นว่าอ่อนตัวลงนะฮะ
ครับ
จาก 1,382 จุดนะครับลงมาต่ำสุด 1,369 จุดนะครับไปดูหุ้นต่างประเทศกันบ้างครับอย่างดาวโจนส์นะครับก็จะเห็นว่ามีการปรับตัวลงเหมือนกันครับต่ำสุดกรอบล่าง 38,595 กรอบบน 39,855 จุดครับ ดัชนี S&P 500 นะครับก็ปรับตัวลงเหมือนกันครับในส่วนของ NASDAQ นะฮะS&P 500 นะครับ 5,147 ในกรอบล่างและกรอบบน 5,263 จุดครับ NASDAQ ครับก็ปรับตัวลงตามกันนะครับอยู่ที่กรอบล่าง 16,049 ครับกรอบบน 16,476 จุดนะครับ ราคาน้ำมันโลกครับเห็นชัดเจนว่าปรับตัวขึ้นนะครับใน 5 วันทำการจาก 82.64 ครับขึ้นไปถึง 86.98 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับและค่าเงินบาทไทยเรานะครับก็อ่อนค่านะครับในระดับ 36.32 ที่กรอบล่างและกรอบบน 36.82 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐครับ ในส่วนของหุ้นก่อนครับอาจารย์ก็ยังนิ่งๆเหมือนเดิมยังไม่มีกระแสเงินไหลเข้ามาเติมแต่อย่างใดในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ไม่สามารถไปถึง 1,400 ได้
ครับ
ตรงนี้ยังจะอยู่ไซด์เวย์ในกรอบนี้อีกนานไหมครับอาจารย์
คือเอาคำถามแรกก่อนไม่สามารถไปถึง 1,400ได้เนี่ย
ครับ
การไป1,400จะเริ่มยากขึ้นเพราะว่าตลาดหุ้นต่างประเทศกำลังอยู่ในช่วงการโด
อืม ครับ
นแรงบีบโดนขายทำกำไรอย่างเช่นรูปที่คุณ Nunthakhom เมื่อกี้ได้เปิดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ครับ
ตัว S&P 500 เนี่ย
อา
มีการโดนเทอย่างแปลกประหลาด เมื่อตอนตีหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะตีหนึ่งของคืนวันที่4เอาขออภัยคืนมันเป็นเช้าวันที่5ของเรา
อา เช้าวันที่5ของเรา
นะก็คือวันที่4นั่นแหละ
ดาวโจนส์ลบ500จุด
ตีหนึ่งนะฮะตอนตีหนึ่งเนี่ยมัน
ครับ
เทพรวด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 ลงมาอย่างเดียว
อืม
ผมมองว่ามันเป็นจุดแบบคว่ำกระดาน
ครับ อา
ของสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงเวลานี้นั่นหมายความว่าตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะต้องลงอีกสักพักใหญ่ๆเลย
ครับ
มันก็จะกดดันแต่ว่าจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ได้ลงเยอะอะไร
อืม
นะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คือนักลงทุนขายจนไม่อยากขายอีกแล้ว
ครับ
นะฮะก็ติดยอมติดกันอันนี้ข้อที่1นะคือนักลงทุนไทยเนี่ย
อา ครับ
แห้งไปแล้ว
อา
ไม่มีใครอยู่ในตลาดหุ้นไทยแล้วถ้าคุณ Nunthakhom ไปถามคนรอบๆตัวแถวนี้ยังลงทุนในตลาดหุ้นไทยไหมผมเชื่อว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเขาบอกเขาไม่เล่น
ครับส่ายหน้าไม่ได้ดูแล้วตอนนี้ไม่ดูแล้ว <chuckles> ครับ
ไม่ลงทุนใส่หน้า ไม่ดูแล้วไม่อะไรแล้วแล้วก็ไม่ขายแล้วไม่สนใจ
อา ครับ
น้อยกว่าครึ่งเนี่ยอาจจะยังบอกว่าลงทุนอยู่หรือวันเห็นตลาดหุ้นสหรัฐลงเขาอาจจะขาย
ครับ
นะครับแต่ว่า เมื่อนักลงทุนไทยเบือนหน้าหนีเนี่ยตอนนี้แต่ที่ยังมีอยู่อาจจะเป็นนักลงทุนต่างประเทศอาจจะมีขายบ้างนะครับก็กดดันบ้างแต่จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยมันลงไม่เยอะเหตุผลเพราะอะไรก็ต่างชาติก็ขายไปเยอะแล้ว
ครับ อา อาครับ
นะครับแล้วตลาดหุ้นไทยตอนนี้กลายเป็นว่ามีพฤติกรรมบางอย่างก็คือ ลงเช้าอาจจะขึ้นบ่าย
อืม อืม
หรือขึ้นเช้าอาจจะลงบ่ายเพราะว่าตลาดเนี่ยที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยคืออยู่ได้ด้วยโปรแกรมเทรด
ครับ อา
นะครับและโปรแกรมเทรดเนี่ยเขาจะเน้นแบบ net position กันภายในวัน
อืม
นะครับถ้าวันไหนลงหมายความว่าเขาจะเปิด position ในการ short sell
ครับ
สุดท้ายเขาก็ cover short อยู่ดีอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นวันที่5นี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐลงเยอะ
อืม
แต่เช้ามาตลาดหุ้นไทยอ่ะลงแป๊บเดียวแล้ว cover short เลยเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีใครกล้า
ครับ
short ต่อ
อา
เนื่องจากว่าอะไร วันที่8เนี่ยเป็นวันหยุด
ครับ
ใช่ไหมวันที่8เป็นวันหยุดเขาก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเขาก็ไม่กล้า
อืม
short ทิ้งไว้เพราะถ้าเขาจะ short กันไว้เนี่ยคือรายย่อยไทยอ่ะต้องขายตามเขาถึงจะเป็นกำไรแต่ทุกวันนี้รายย่อยไทยไม่
ครับ อืมไม่มีจะขายแล้วนะครับ
มีจะขายแล้ว
ครับ <chuckles>
นะฮะ นั้นพอมันเป็นสถานการณ์เป็นแบบนี้
ครับ
ยิ่งวันที่9เนี่ยเขาจะมีการเปิดเผยตัวเลขเป็นวันแรกของการเปิดเผย outstanding short position หมายความว่า
ครับ
เปิดไตเลยอะ
อืม
ว่าคนที่ short ไว้เนี่ยสุดท้ายแล้วมีการ cover short ในแต่ละวันเท่าไหร่เมื่อเปิดตัวเลขพวกนี้เขาจะไม่กล้าถือกัน
อืม ครับ
เขาก็จะต้องมีการรีบปิดกันเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเปิดไตมันก็จะทำให้เขาทำกำไรได้ยากขึ้น
ครับ
ตลาดหุ้นไทยก็เลยมีสภาพเป็นตึงตึงตึงติงตั้งอยู่กับที่
เหมือนไม่ไปไหนอยู่กับที่
ถูกต้อง
ครับ
นะครับข้อดีมันก็ดีตรงที่ว่ามันก็ไม่ค่อยผันผวนละ
อา
มันเหมาะกับคนที่ต้องการหาหุ้นดีๆเก็บสะสม
ครับ
หาหุ้นปันผลเก็บไว้แบบนี้ไม่ต้องหนักใจแล้วก็อยู่อย่างนี้ไปแล้วก็
อืม ครับ ถือได้สบายๆดูบ้างวันหนึ่งดูครั้งสองครั้ง้
ถือไปสบายๆลงมาแล้วก็ซื ออะไรอย่างเงี้ยซื้อสะสมเป็นปันผล
ครับ อา
หลายๆตัวก็ปันผลในระดับ 5-6% เลยนะฮะหุ้นดีๆอย่างเนี้ย SCB
ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้จะมี XD หลายตัว
KTB ใช่
อิตัวอะไรบ้างนะอาจารย์
SCB KTB พวกนี้ 5-6% หมดเลย
อา
ใช่ไหมครับถ้าเราคิดว่ากิจการพวกนี้มันจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆเราก็เก็บสะสมไปในเวลาที่มันอย่างนี้แหละ
ครับ อืม ครับ
มึนๆตึมๆเพื่อเอายิวประมาณปีละ 5-6%
ครับ
นะครับ
ครับอีกนิดหนึ่งครับเหลือเวลาอีก1 นาทีน้ำมันครับอาจารย์เห็นขึ้นมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย
ครับ ครับ ครับ
แนวโน้มจะเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้จะหยุดยาวช่วงสงกรานต์ด้วย
ครับ
ควรจะต้องมีการ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ไหมครับ
ผมว่า เราต้องรับมือกับความเสี่ยงเรื่องน้ำมันพุ่งมากกว่านี้นะครับรัฐบาลต้องมีแผนการแล้ว
ครับ อืม ครับ
ว่าจะทำอย่างไร
อา
จะอุดหนุนราคาน้ำมันอีกไหมเพราะว่ามันจะเป็นภาระเลยนะแล้วก็จะกดดันอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวไว้เราค่อยมาคุยกันถามว่าน้ำมันทำไมจะต้องขึ้นด้วยเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีเรื่องของการผลิตโลกมันฟื้นความต้องการ
ครับ ครับ อืม
raw material ความต้องการพลังงานฟื้นอันนี้ข้อที่1ข้อที่2มีเรื่อง geopolitics
อืม
มีความเสี่ยงเชิงภูมิศาสตร์ที่มันแรงมากๆรัสเซียยูเครนไม่พอล่าสุดอิสราเอลไปถล่มสถานทูตอิหร่าน
ครับ อาของอิหร่านด้วยครับ
ในซีเรียอีก
อืม
คือเรื่องมันร้อนนะครับ
ครับ
แล้วบวกกับตอนนี้ตัวเลขที่มันชัดก็คือความต้องการใช้น้ำมันมันสูงกว่าผลผลิต
อืม
OPEC Plus ก็ได้ทีลดกำลังการผลิตยาวเลย
อา
ทรงมันเป็นแบบนี้น้ำมันจะลงยากนะครับแล้วมันอาจจะตามมาด้วยเงินเฟ้อนะครับก็ต้องระวังด้วยรัฐบาลเองต้องวางแผนให้ดี
ครับ ครับ
นะครับ
ครับเอาละครับเรื่องของน้ำมันเนี่ยก็คงจะต้องติดตามกันต่อ
ครับ
ในระยะต่อไปถ้ามีความร้อนแรงมีการผันผวนเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามีประเด็นที่ชวนอาจารย์ปิงได้พูดคุยกันต่อนะครับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์ปิงประกิตสิริวัฒนเกตุครับกรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ปิงครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวลาของรายการท่องโลกลงทุนหมดลงแล้วนะครับติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ทางช่อง 10 10 โมงโทรทัศน์รัฐสภาวันนี้เวลาหมดแล้วครับผม Nunthakhom ประสาทพรทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมกับวิทยากรนะครับแล้วก็ทีมงานรายการทุกท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ